Stop my shoes.
เฮ้ยเสียงเบา
Mommy, why do we have a lot
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
ๆได้
โอเค
มาร์กี้ค่ะกับวันนี้ค่ะไบก้อนร่วมใจต้านภัยไข้เลือดออก
ค่ะ
Bang.
ก็จริงๆจริงๆเราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วเราก็สุดผูกพันกับแบรนด์นี้ครับเพราะว่าเราก็เราก็ใช้อยู่ที่บ้านจริงๆอะเนาะแล้วก็ด้วยความที่บ้านของผมเนี่ยมันอย่างที่ทุกคนทราบเราติดน้ำแล้วก็มีเอ่อต้นไม้มีอะไรค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ผมกับครอบครัวแพ้ยุงมากๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะโดนกัดเลยพอมีผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราอุ่นใจไปได้อีกเยอะเลยครับ
ก็ ใช่ อืม ใช่ ใช่ก็เหมือนเป็นการสร้าง awareness ให้คนได้รู้ด้วยแหละค่ะว่าไข้เลือดออกมันอันตราย
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีอะค่ะที่ว่ามีติดบ้านไว้สำหรับทุกบ้านเนี่ยแหละ เพราะว่าจะให้ไล่ตบยุงให้หมดก็ยากเกินไปไม่ไหว
ไม่ไหว
ฉีดเช้าแล้วก็กลางคืนง่ายสุดเช้าเย็นค่ะ
เรียกว่าเป็นการตอบโจทย์กับครอบครัวของเราเลย
ตอบโจทย์เพราะว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้เวลาแบบว่าเล่นชอบเล่นวิ่งไล่จับบ้างเล่นซ่อนแอบชอบไปซ่อนกันที่ไหนคะ
In inside the bushes, sometimes in the closet, sometimes
อยู่ใน
ภาษาไทยที่ภาษาไทย
ที่ห้องที่ห้อง
ที่ห้อง
ข้างหลังผ้าม่านใช่ไหมคะ
And sometimes I hide behind the box.
อ๋ออยู่หลังกล่องด้วย หลังกล่องด้วย
Inside,
เพราะเนี่ย ชอบแบบแอบ
there's a lot of boxes inside the closet.
ซ่อนเล่นซ่อนแอบแล้วชอบโดนยุงกัดเป็นประจำเลยค่ะ
ทำไมถึงต้องเสวนาด้วยครับได้ความรู้อะไร
ค่ะคือทุกครั้ง ที่แบบเวลาไปงานไบกอนอาจจะได้ความรู้เก็บกลับ
Boom, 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 boom.
มาใช้ใน
Bim, bom, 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 bom.
ชีวิตประจำวันได้จริง แล้วก็ง่าย
Bim, bom, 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 bom.
ตลอดเลยอย่างครั้งที่แล้วเราก็รู้ว่าอะสิ่งที่เราต้องเก็บที่บ้านอะมีอะไรบ้างห้ามทำให้บ้านรกเพราะว่ายิ่งบ้านรกเนี่ยเขาเรียกว่าหลืบที่ยุงสามารถแบบไปซ่อนไปแอบไปหลับได้แล้วก็มากัดเราตอนกลางวันหรือว่าพวกแบบว่าน้ำขังเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะและที่สำคัญอย่างพวกแบบขยะต้องเก็บทิ้งอย่าแบบไปแช่ไว้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่สามารถใช้ได้จริงตลอดเลย
น้ำใจ
อย่างช่วงนี้
คือคิดว่าทุกคนน่าจะเคยรู้จัก
คือคือคืออันดับแรกอยู่มาหกสิบปีเราเกิดมาเรารู้จักแล้ว
ใช่แล้ว
แน่นอน
เราเกิดมาเราก็รู้จักแบรนด์ไบกอนแล้วอ่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละเราเราใช้ตั้งแต่เด็กด้วยค่ะเชื่อมั่นในตัวแบรนด์ด้วยค่ะ
เชื่อมั่น
อย่างช่วงนี้ค่ะไข้เลือดออก
Hello, hello.
คือไข้เลือดออกบ้านเราเนี่ยคือไข้เลือดออกคนไทยมันอยู่คู่กันมานานมากเลยแล้วก็มีผู้เสียชีวิต แทบจะเกือบทุกปีเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่ออยากจะแบบสร้าง awareness ให้ทุกคนได้แบบระวังบางทีแบบว่ายุงตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะทำให้เราแบบว่า ลำบากได้ก็เลยอยากจะป้องกันดีกว่าแก้อืม
ดีกว่า
ครับสุดท้ายครับให้ฝากแฟนๆด้วย
ค่ะ
ใช่ก็อยากจะให้ทุกคนเอ่อนึกถึงโรคไข้เลือดออกด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นภัยที่ใกล้ตัวมากๆ แล้วเราอาจจะไม่ได้นึกถึงมันว่าเออมันร้ายแรงแค่ไหน ก็อยากให้ทุกคนเอ่อนึกถึงตรงนี้ไว้ด้วย มันมีวิธีแก้อยู่หลายอย่างนะครับก็อันดับแรกเลยก็คือเราจัดบ้านให้ไม่รกนะครับผมสองก็คืออย่าให้มีแหล่งน้ำขังที่เป็นเอ่อจุดเพาะของยุงขึ้นมานะครับสามก็หาผลิตภัณฑ์อย่างไบกอนนะครับมาใช้ที่บ้าน
อืม อืม ค่ะ
เราก็จะปลอดภัยจากโรคนี้
ใช่ แล้วก็สามารถกำจัดยุงได้ภายในสามวิด้วยอืมถือว่าง่ายสะดวกตอบโจทย์บ้านเราสุดๆเลย
ง่าย นี่ค่ะเฮ้ยค่ะ
พี่นี่ค่ะ น้องสาว แต่งขอขอแต่งงานข่าวดีแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ยังไงบ้างครับพี่กี้กับฐานะเราเป็นพี่
ก็คิดว่ามันก็ถึงวัยของเขาแล้วเหมือนกันเนาะเพราะเขาก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วอ่ะเขาก็ก็ถึงเป็นคิดว่าเป็นช่วงที่กำลังดีในการที่จะแบบสร้างครอบครัวค่ะ
เรามีเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างครับแฟน
ก็เนี่ยก็ไปกันเราสี่คนแล้วก็มีแม่พี่กับคุณพ่อทั้งหมดหกคนก็ไปเซอร์ไพรส์ที่นู่นที่ที่เขาขออะค่ะเขาไปขอกันที่ที่ไหนนะ
One.
กระบี่ครับ
กระบี่ที่กระบี่เราก็แอบไปกันไป flight หลังที่เขาบินอ่ะชั่วโมงหนึ่งค่ะ
พอน้องได้มาแบบก็เลยนะแชร์ความรู้สึกตรงนั้นให้เราฟังยังไงบ้าง
เขาก็เขาก็ดีใจนะคะ แต่กี้ว่าด้วยความที่เขาอ่ะแบบ รู้จักกันมาแล้วเป็นแฟนกันมาหลายปีมากๆอะไรเงี้ยเออมันเลยมันเลยเหมือนเดิมอ่ะพูดถึงว่ามัน มันอยู่คนอยู่กันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ดีใจที่แบบอ่ะ มันมันถึงช่วงเวลาที่เขาได้ได้ไปในอีกอีกก้าวหนึ่งของชีวิตค่ะ
เขามีปรึกษาไหมคะคุณแฟนของพี่ พี่น่าเขามาปรึกษามาพบกับแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่ามีแบบ อ๋อเขาเขาก็จะมีแบบถามถามนิดนึงว่าเออช่วงนี้ว่างไหมวันนี้ว่างไหมแต่ว่าที่เหลือเขาเป็นคนจัดการเองหมด ไม่ได้แบบไม่ได้คือเราไม่ได้ไปอะเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแค่ไปเฉยๆไม่ได้แบบว่าช่วยเหลืออะไรอย่างอื่น เพราะว่าตัวเนมเองเป็นคนจัดการทุกอย่างสถานที่ดินเนอร์เอยอะไรเอยโรงแรมคือเขาจัดการเรียบร้อยทุกอย่าง
เราพร้อมเตรียมเปย์น้องยังไงบ้างคะ
เปย์ต้องเปย์ด้วยเหรอ
ใส่ซอง
อ๋อ ใส่ซอง
ยังยังยังไม่ได้คิดเลยครับ
ใส่ ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยจริงๆ
แต่ก็ดีใจเนาะน้องจะได้เป็นเป็นฝั่งเป็นฝา
เออ
พี่แล้ว
ใช่ใช่ก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าดีใจที่เขาเหมือนแบบได้ แบบก้าวสู่อีกช่วงหนึ่งของของชีวิตค่ะ
มีแนะนำน้องไหมครับว่าแบบหลังจากนี้จะต้องยังไงบ้างในการใช้ชีวิตคู่ต้องเปลี่ยนไปอะไร
เออไปแล้วนะ
ที่จริงมันอยู่ที่แต่ละคู่เนาะเราไม่สามารถที่จะแบบ บอกได้อะไรขนาดนั้นแต่อันไหนที่แบบว่าเรา เราเหมือนเราเราดูแหละแต่อันไหนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าต้อง เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนเรา สามารถให้ความคิดเห็นได้เราก็จะให้ความคิดเห็นอย่างนี้ดีกว่า
คุณแม่ล่ะคะคุณแม่แบบ
ค่ะ
moment ที่แบบ
คุณแม่ก็ดีใจ
แม่รอ
คุณแม่ก็ดีใจเพราะเอ่อคุณแม่ก็ถามแบบถามผู้ชายตลอดว่าแบบเธอจะขอลูกฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเธอจะขอลูกฉันหรือเปล่า
ใช่ เออ
แต่พอมาขอจริงๆบอกว่าอ้าวจะขอแล้วเหรออะไรเงี้ยบอกแม่ แม่ แม่งงเหมือนกันนะแม่
แม่อยากรู้ก่อนไงอยากรู้ตัว
ใช่ ค่ะ
เลิกอะไรยังไงบ้างนะครับมีเรื่องอะไรบ้างไหมครับ
เขาบอกว่าน่าจะแต่งปีนี้แหละแต่ว่าเรื่องวันที่อะไรเงี้ยยังยังดูดูอยู่ค่ะ
แต่แต่แต่คู่นั้นต้องบอกเลยว่าเขาง่ายๆ
ภายภายในปีนี้
เอาเขาง่ายมากเลย
เลยครับ แบบว่า ชิลเป็นคู่ที่ชิลมาก
เขาแบบว่าเลิกตามสะดวกอย่างนั้นเลยอะเลิกตามสะดวกเดี๋ยวแบบจัดวันไหนอะไรยังไงคือไม่ได้
ตามสะดวก
เอาง่ายอะเป็นเป็นคู่ที่แบบง่ายๆสบายๆเลิกตามสะดวกพี่ถามว่าแบบจะจัดเมื่อไหร่ไงเขาบอกว่าก็คงเอาเลิกตามสะดวกไม่ได้แบบว่าต้องต้องไปดูฤกษ์ดูชัยอะไรขนาดนั้นแล้วก็เอ่อคงเอาแบบวันเสาร์เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยทุกคนไม่ได้ทำงานทุกคนหยุดแล้ววันอาทิตย์ก็ไม่ต้องทำงานก็เอาแบบสะดวกสะดวก enjoy ได้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ภายในปีนี้ใช่ไหมคะ คิดว่า
ที่ที่ที่เขาที่ ที่ที่ที่ไม่อยากที่ไม่กล้าบอกเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่รู้อะไรเลย
เออ
แค่เหมือนแบบว่าแบบเออในปีนี้กันคือหรือปีหน้าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าที่ที่ไม่รู้เลยเพราะว่าเขาก็คงเป็นคนจัดหาสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูว่าสถานที่ได้เป็นช่วงวันไหนอะไรยังไง
แต่ล่าสุด คนเขาจัดอันดับว่าแบบ ที่ของที่รวยติดอันดับสามของประเทศอะไรอย่างนี
หลายๆคนเล้ยอยากมีอาชีพเป็นพี่มากกี้
ก็เลยแบบ อยากมีอาชีพเป็นมากกี้
ไม่กี้เอาจริงๆนะ กี้ อยากจะเหมือนแบบอยากจะบอกให้ให้ทุกคนแบบเปลี่ยนความคิดนิดแต่ว่าแต่ละใครจะคิดอะไรก็แล้วก็แล้วแต่แต่สำหรับเราอะเงินของคนอื่นไม่ใช่เงินของเราของของคนอื่นไม่ใช่ของของเราท่องเอาไว้ของของคนอื่นไม่ใช่ของของเราเงินของคนอื่นไม่ใช่เงินของเราเพราะฉะนั้นอย่าคิดจะไปเอาของของคนอื่นเพราะขนาดของเราเองเวลาเราทำเวลาเราหาเราหาด้วยความยากลำบากเราก็หวงของเราเพราะฉะนั้นการที่แบบว่า แบบการที่เราอยากได้ของของคนอื่นมาเป็นของตัวเองโดยใช้วิธีลัด มันอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปค่ะ
ตัวพี่ป๊อกกดดันไหมคะ พอพอกระแสข่าวออกมาแบบ
พี่
อะไรคะ
เออไม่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  ชิวๆอยู่แล้วครับสบายสบายครับผมใช่
หลายคนเขาอยากเป็นอาชีพเป็นมากกี้อะค่ะบอกว่าไงบ้าง
โอ้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามีมากกี้คนเดียว
โอ้ย ใช่แต่เขาดูแลเราดีอันนี้เราก็ต้องให้เครดิตเขาดูแลดีแบบดูแลตัวเราดีดูแลลูกดีแล้วก็น่ารัก
หลายๆคนก็แอบถามอีกหนึ่งก็คือ ของตู้เสื้อผ้าเป็นยังไงคะในคลิปเห็นมีการ renovate ตอนนี้มันหมดไปเท่าไหร่แล้วคะกับการทำ
อ๋อ
ยังไม่ขยับเขยื้อนสักทีเลยอ่ะ
บ้านที่ไม่สิ้นสุด
ยังยังเอ่อตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่ว่าเหมือนเช็คกับเอ่อคนที่ทำโครงสร้างครับ เรื่องน้ำหนัก ว่าทำได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม เพราะว่าเอ่อเราก็ไม่อยากที่จะแบบว่าทำปุ๊บได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันพังขึ้นมาใช่ความปลอดภัย
ร้อนเลยใช่ไหม
มาไว้ก่อน
ประมาณในรอบนี้เท่าไหร่
I'm so hot, Mama.
วางไว้เท่าไหร่ครับได้ไหมคะ
เยอะไหมคะ
โอ้ ยังไม่
กี่หลักเอ่ย
ยังไม่ได้ลงตัวตอนแรกลงตัวแล้วเสร็จแล้วเหมือนประมาณว่าที่ทำมามันเอ่อโครงสร้างมันไม่ได้ก็เลยไปแก้เลยยังไม่รู้ว่าไอ้ล่าสุดเนี่ยมันจะ
ร้อน hot.
เท่าไหร่
เป็นประมาณไหนอะไรยังไงแต่เราก็อยากจะให้แบบมันไม่เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะก็มัน
Yeah, I cannot.
พอเหมาะพอควรได้แล้วค่ะใช่
แต่ก็ทำทั้งชั้นเลยถูกไหมทำจาก
ครับ
ทั้งชั้นไปเลย
ฉัน เป็นคนชอบแต่งตัวครับผมใช่
อ่าฮะ
เออ
แล้วก็
แล้วแฟนก็เลยอยากรู้ว่าเสื้อผ้าบางบางชิ้นที่แบบเราไม่ได้ใส่แล้วเราจะมีการแบบมาแชร์
เออจริงๆเราเราเราเสื้อผ้าที่ไม่ใส่เนี่ยผมจะออกเป็นสองแบบก็คือหนึ่งก็เอาไปบริจาคครับผมกับอีกอันหนึ่งก็คือไปขายในราคาที่แบบถูกมากๆ ซึ่งเราจัดกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วบางบางปีทำสองสามหนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้มันก็เหมือนมัน add up เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่า space ชั้นสามมันไม่ค่อยได้ใช้ แล้วเราก็อยากจะมีที่ที่มันเก็บของของเราแบบดีๆบางทีเราเราเลือกเสื้อผ้าบางทีมันทับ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 กันเราก็มองไม่เห็นด้วยแล้วเราบางทีก็ลืมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือส่วนมากคือจะแบ่งไปบริจาค
Avocado,
ทำ
ทั้งสองเลยครับ มีบริจาคด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ไปขายในราคาที่ถูกมากๆ
avocado, avocado.
ถูกแบบเหมือนแทบจะให้เลยใช่ใช่
No, no.
พี่กี้อย่างล่าสุดแฟนๆเขาลุ้นว่าแบบพี่กี้จะกลับมาเล่นละครไหมอะไรอย่างเงี้ย
Avocado, avocado, avocado. This is
เราไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไม่รับหรือไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่เห็นว่าละครทุกวันนี้ผลิตก็น้อยอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยถ้าสมมติมีติดต่อมาเราดูว่าเราโอเคไหมคิวช่วงนั้นแบบเราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
how you say if if I would
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าแบบว่า
take your
แต่งงานมีลูกแล้วไม่เล่นนะไม่ใช่นะแบบบางคนก็เข้าใจแบบแบบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ใช่แบบนั้น
A F
ที่ไม่ได้เล่นละครไหม
I
นี่น่าจะไม่ได้เล่นมาสองสาม
ต่อ
L
ปีอะไรเงี้ยแถบเนี้ยค่ะใช่
เรามี moment แบบ
O
นะคะแบบว่าในการเล่นละคร
เข้ากอง
R
กอง
S
คือที่จริงอ่ะสองประมาณปีครึ่งที่แล้วที่ถ่ายไปเรื่องนึงแต่ว่ายังไม่ได้
กอง
on ใช่ยังไม่ได้ on ก็เลยเนี่ยรอเรื่องเนี้ย
No, wait.
ที่ถ่ายเสร็จไปแล้วอ่ะให้ได้ on ก่อนค่ะใช่แต่ว่าถ้าสมมติยังไม่ on แล้วมีเรื่องใหม่มาเราก็แบบมัน เวลาได้อะไรได้ก็ยินดีค่ะ
Real.
มีมีอยากเอาน้องๆแบบไปร่วมจอยใน เอ่อวงการบันเทิงไหมคะเด็ก
คุณ ไม่กล้าไม่กล้าเล่นละครไ
Oh,
ๆได้ไหม
ด้ไหมคะเล่นเป็นไหมคะ เป็นไหม
ไม่นะ
ไม่ได้อะครับแต่เวลาอยู่บ้านนี่โอ้โห acting เก่งมากเลยนะครับเรา
เออ
อืม acting เจ็บก็ได้
เออหรืออยากเป็นนักร้องไหมลูก
แกล้งร้องไห้ก็เก่ง
หลบหลบ
เอาหลบเลยเมียคะเล่นละครไหมคะ แล้วร้องเพลงได้ไหมคะ ได้อะค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
มายืนถ่ายรูปแป๊บ
ร้อน